สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะจะโปรโมท channel นะคะ ก็หลังจากที่เรา จัดกิจกรรมแล้วก็ประกาศไปนะคะ ก็ เดี๋ยวเราไปดูคนแรกกันเลย แล้วก็ไปดูกันเลยนะคะ ก็คนแรกนะคะชื่อหนิงนะคะ channel เป็นรูปปลานะคะ เป็นรูปปลาหลาย ๆ ตัวนะคะ ในปะการังนะคะ ชื่อ channel ว่า Love Love Squishy นี่นะคะ channel นี้หนิง นี่นะคะ ค่ะ คนที่สองนะคะ ชื่อบุ้งนะคะ เป็น บุ้งไอบอมนะคะ channel นี้นะคะ ชื่อบุ้งไอบอมนะ ลืมไปกดติดตามกด sub ด้วยนะคะ คนสามชื่ออาริยานะคะ channel อาริยา จีส อ่านไม่ออก channel นี้นะคะ นี่อาริยา อ่านเอาแต่ข้างหน้านะคะอาริยาส่วนข้างหลังนะคะไม่รู้อะไร สามคนนี้นะคะ เราก็มาโปรโมทให้แล้วนะ แต่ว่าเราจะทำเป็นวิดีโอไม่เป็นนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้โหลดโปรแกรมอีกอันหนึ่งนะคะ เราเลยเคยโหลดมาแล้วนะคะ นะคะ เมื่อกี้เพื่อนเราโทรมานะคะ อย่าลืมนะคะ3 channel นี้ channel Love Love Squishy แล้วก็ บุ้งไอบอม แล้วก็อาริยานะคะ3คนนี้นะคะเป็นผู้โชคดีของเรา ค่ะคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย